ขั้นตอนการขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา ผ่านระบบ KSP Self Service เข้าระบบ KSP Self Service เลือกเมนูใบอนุญาตแถบสีส้ม แล้วเลือกขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาต PBA License แล้วเลือกบันทึกคำขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาตผู้บริหารสถานศึกษา จะปรากฏหน้าจอการบันทึกคำขอขึ้นทะเบียน ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน ข้อมูลที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและข้อมูลที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ สถานที่ทำงานให้เลือกแว่นขยายสีฟ้า จะปรากฏข้อมูลสถานศึกษาให้เลือกพิมพ์ค้นหาชื่อสถานศึกษา แล้วกดเลือกสถานศึกษาที่ค้นหา วุฒิทางการศึกษาเลือกข้อให้ตรงตามคุณสมบัติของท่าน แล้วกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ระบุจำนวนประสบการณ์วิชาชีพให้ครบถ้วนและถูกต้อง เลือกตอบคำถาม 3 ข้อให้ครบถ้วน แนบเอกสารหลักฐานตามหัวข้อที่กำหนดให้ครบถ้วนเป็นรูปแบบไฟล์ PDF บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปริญญาบัตรหรือหนังสือรับรองคุณวุฒิที่สำเร็จการศึกษา ซึ่งผ่านการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัย และใบรายงานผลการศึกษาสารสคริปต์ กพ7หรือกคศ16 หรือทะเบียน ประวัติพนักงานเทศบาล หรือสมุดประจำตัวครูหรือสัญญาจ้าง รูปถ่ายสีหน้าตรงครึ่งตัวชุดสุภาพไม่สวมแว่นตาดำพื้นหลังไม่มีลวดลาย ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องและครบถ้วนแล้วกดบันทึกและส่งคำขอ พิมพ์ใบชำระค่าธรรมเนียมแล้วนำไปชำระได้ 3 ช่องทางคือ 1. เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven 2. ไปรษณีย์ 3. ธนาคารกรุงไทย การตรวจสอบคำขอขึ้นทะเบียนให้เลือกแถบเมนูใบอนุญาต แล้วเลือกการขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาต PBA เลือกตรวจสอบข้อมูลขอขึ้นทะเบียน PBA โดยให้เข้ามาตรวจสอบหลังจากได้ชำระค่าธรรมเนียม 3-7 วันทำการ จะมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆ หากไม่ชำระค่าธรรมเนียม เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในจังหวัดที่ท่านอยู่จะไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้